สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินก็ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปนะคะโพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ ดูซิรูดซองพนะเข้าแต่ตัวหน้านะคะ28นะ ตารางกำลังวันของเรามานะคะ69นะคะก็ได้เฮกันไปเนาะสำหรับตารางนะคะใครชอบตารางนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ มาแต่ตัวหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี0มี5มี4มี9มี2แล้วก็มี1นะคะ แอดมินชอบนะคะชอบ4นะพี่น้อง ชอบ4กับ2นะคะแต่แอดมินขอรูดไปที่4แล้วกันนะคะก็จะมี4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 4 5 5 4 4 0 0 4 4 9 9 4 4 2 2 4อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 4774 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า